ตอนนี้กระสือโดนไหม้อยู่นะทุกคนเฮ้ยโมโม่มันกลับมาเฮ้ยไอผีโมโม่มันกลับมาช่วยกระสือทุกคนชั่วร้ายมากเลยเฮ้ยไอผีโมโม่เฮ้ยมันจับหัวหมีนุยแล้วก็ คิมิโนโตะเหรอ
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ทุกคนจากความเดิมครั้งที่แล้วเมื่อวานน่ะที่เราบินโดรนน่ะแล้วเจอกระสือพ่นไฟใส่หมีนุยอ่ะเฮ้ยแต่ตอนนี้เรามาเริ่มบินโดรนกันต่อว่าทุกคนน่ะเชียร์ใครอ่ะอย่าลืมที่คอมเมนต์นะอ่ะมาดูกันต่อไปตอนนี้เราตั้งพิกัดโดรนไปมุมเดิมนะทุกคนโอ้ยตอนนี้กระสือกำลังโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลยเฮ้ยหมีนุยกำลังเดินมาพร้อมอะไรอ่ะหนังสือพิมพ์เหรอกระดาษอุ้ยหมีนุยอ๋อจะจดชื่อกระสือว่ากระสือเป็นผู้ร้ายไม่ใช่ดิเฮ้ย เดี๋ยวนะนี่กระดาษที่หมีนุยไม่ใช่กระดาษจดชื่อนี่แต่เป็นกระดาษอะไรอะ นึกว่ากระดาษจดชื่อไปให้คุณครูว่าคนนี้นิสัยไม่ดีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะหมีนุยกำลังอ่านอ่านหนังสือเหรอไม่ใช่ดิเหมือนกำลังเพ่งๆอยู่นะเฮ้ยทุกคนโทษหมีนุยทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย สิ่งที่หมีนุยทำนั่นก็คือ จุดไฟเผากระสือเป็นการเอาคืนที่กระสือพ่นไฟใส่ เฮ้ยไฟไหม้กระสือทุกคนเฮ้ยหมีนุยบอกเป็นยังไงล่ะสะใจไหมล่ะไอ้เจ้ากระสือเมื่อกี้พ่นไฟใส่ฉันดีนะโหแต่ว่าตอนนี้นะกระสือกำลังร้อนไปด้วยโอ้โหหมีนุยกำลังร้องเพลงอะไรอ่ะไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูซ้ายเฮ้ยตอนนี้กระสือโดนไหม้อยู่นะทุกคนเฮ้ยโมโม่มันกลับมาเฮ้ยไอผีโมโม่มันกลับมาช่วยกระสือทุกคนเฮ้ยพร้อมกับไม้ไม้เอามา เอามาดับไฟนะโหไม้เล็กแค่นั้นจะไปดับไฟยังไงอ่ะเฮ้ยตอนคนตอนนี้ทำไมกระสือน่าจะอ่อนแรงนะเฮ้ยหมีนุยหนีไปแล้วตอนนี้ไอโมโม่มันกลับมาแล้วเฮ้ยตอนนี้โมโม่มันโกรธมาก ทุกคนตอนนี้โมโม่มันโกรธที่กระสือโดนทำร้ายเพราะเป็นคู่รักของมันเฮ้ย แล้วดูซิว่าโมโม่มันจะทำอะไรเฮ้ยตอนนี้โมโม่มันกำลังจะสู้กับหมีนุยหมีนุยสู้เขาหมีนุยสู้เขาโอ้ยหมีนุยน่ารักมากเลยอะตะมุตะมิโอ้ยหมีนุยเตะเออเตะเลยหมีนุยโอ้ยโมโม่มันจะมาตีตีหัวหมีนุยอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยชั่วร้ายมากเลยเฮ้ยไอผีโมโม่เฮ้ยมันจับหัวหมีนุยแล้วก็ คิมิโนโตะเหรอ โอ้โหว่าสองตัวนี้คิมิโนโตะกันนะ
เปลี่ยนคู่แล้วเหรอ
เปลี่ยนคู่กระสือร้องไห้แล้วมั้งอ่ะโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนแต่เป็นผีโมโม่มันหลอกล่อก่อนหมีนุยเพื่อที่จะมัด เฮ้ยหมีนุยโดนมัดแล้วทุกคนไอ้โมโม่มันใช้กลยุทธ์ความเซ็กซี่ มัดหมีนุยเฮ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดีหมีนุยสู้เขาหมีนุยเฮ้ย หมีนุยเหมือนจะพ่ายแพ้ให้กับมนต์ดำของโมโม่แล้วก็นอนกลิ้งตกลงไป โลกอยหมีนุยเฮ้ยหมีนุยนอนน่าสงสารมากแล้วก็โมโม่มันก็เข้าไปกอดกับกระสือโอ้ หมีนุยเฮ้ยทุกคนหมีนุยหายตัวไปแล้วไม่ได้การละเราเราจะทำยังไงดีเราจะเข้าไปช่วยหมีนุยไหมเฮ้ยแต่หมีนุยก็หายตัวไปแล้วนี่เฮ้ย เฮ้ยทุกคนแต่ว่าเราต้องรีบรีบกลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้
รีบเอาโดรนกลับมาก่อน
หมาหอน เสียงหมาหอนเฮ้ยเดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่าทุกคน